อำเภอดงหลวงค่ะ
รำรวม รำรวม เต้ยสารคามบ่
เต้ย
เอายองยอง เขาก็ยองซอยกันแม่ทางในน่ะ มาเด้อ มาฟ้อนนำกัน
หมอลำของภาคอีสาน ของภาคอีสานคู่กันมานานหลายหลากสาขา เสียงพิณเสียงแคน
จากนั้นเราจะเป็นการรำรวมนะครับ
กลองยาวเสียงดังเถิดเทิง
ข้างเวทียังว่างนะคะ ข้างเวทียังว่างนะคะ อย่านั่งซื่อๆ ค่ะ ท่านทางนะคะ มาเลยค่ะ มาร่วมสนุกด้วยกัน
ออกมา ออกมา ออกมานำกันเลย
ตำบลนครพนมเหนือ มาเลยค่ะ
สืบสาน
ท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกสนานนะคะ กับนางรำ ด้านหลังก็ได้นะคะ ด้านหลังนางรำได้เลยนะคะ
เสียงแคน อีสานไม่เศร้าแล้วก็พอมีเสียงแคน สุดสะแลนลายยาวลายสอย สะแลนลายยาวลายสอย ลำเป็นเสียงน้อยพ้อย เสียงอ้อยเสียงอิน เสียงพิณดังก้องสลับนับนิ้ว อยู่นั่นแม่นใส่กันแนวนั้น จังม่วนละเสียงมนต์เสียงนุ่ม จังม่วนละเสียงมนต์เสียงนุ่ม เชิญมาเบิดซุ่มมาลำก่อน เชิญมาเบิดซุ่มมาลำก่อน
โอ้ยล่ะพี่ชายเอ้ย พอแต่เหลียวหน้า เข้ามายิ้มแต่แน่น คันแม่นแน่นน้องอย่าใส่ก้อย สายถอยแม่นใส่คอ ต่อผู้รอลอง ต่อผู้รอลอง กินน้องให้ส่งข่าว สาวหมอลำสิไปนั่งใกล้ๆ สาวหมอลำอยากไปนั่งใกล้ ขอให้แม่แยงสั่นแล้วนี่นะ คนไข้นี่นะ ละนะ คนไข้นี่นะ หอมดอกมาลาจะบานเอ่ย หอมดอกมาลาจะบานเอ่ย
พวกท่านคงสุขจริงหนอ พวกท่านคงสุขจริงหนอ ที่นั่งที่รอร่วมงาน คอยพะวังมานาน พวกที่ฟังลำไม่ จดจำพวกผมมาลำสมดังใจปอง ขอถามข่าวพี่น้องที่เฝ้าหมายปองหมอลำมานาน ที่เฝ้าหมายปองหมอลำมานาน สำราญด้วยใจสุขสม สาวน้อยเอวกลมมีแฟนหรือยัง พ่อหนุ่มที่อยู่ข้างหลังมีแฟนหรือยัง ฟังมองละเมอ มีแฟนหรือยัง ฟังมองละเมอ ละเมอลำฟ้อน ละเมอลำฟ้อน ฟังหมอลำก่อน ลำฟ้อนไป ซุมพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวแลงกันมาแล้วบ่ ขอเว้านั่นละแม่นเขาถาม ซุมป้างามลุงมนลุงหมู่ ซุมเอาที่สูสาวน้อยสาวหมู่สาวบุญสู้นั่งอยู่ข้างนี้ ข้างนี้ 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 แฟนแล้วแม่นไปนอ พ้อกันเลยข่าวทำข่าวนา เลยข่าวทำข่าวนา สาวสันทานามีผัวแล้วไป สาวไผสาวไลสำบายบ่ สำบายบ่
สมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะ ฉันขอลาญาติพี่น้อง มีการขัดข้องงานก็ยังมีจะได้มี แต่กันด้วยแสงตะวันส่องฟ้า จะได้มีไปหน้าก็จงได้ช่วยอำนวยพร ก็จงได้ช่วยอำนวยพร ก่อนจะได้จากจร เอาก่อนนี้จะได้จากจร ฉันขอวิงวอนให้อยู่สุขี จงอยู่ด้วยกันดีๆ จงอยู่ด้วยกันดีๆ ยามฉันจะหนีและมีแต่ความสุข เอาอย่ามีทุกข์เข้ามาปะปน เอาอย่ามีทุกข์เข้ามาปะปน เอาคนคน คน เอาคนคนหนอคนช่างสับมาดลให้เขามาเจอ จะได้พัดพาไกลเธอ จะได้พัดพาไกลเธอ ฉันขอเสนอให้เธอรู้ว่า เอาวาสนาของเฮามันจน เอาวาสนาของเฮามันจน ไหว้วอนเทวา ไหว้วอนเทวา สุขภาละมารับเอาเถิดนา ก่อนจากนี้จะได้จากลา ก่อนจากนี้จะได้จากลา เพราะว่าเวลามันมาชิดใกล้ จำใจ จำใจจะได้จากจร จำใจ จำใจจะได้จากจร ให้น้องไล่ น้องไล่ลืมอ้าย ให้น้องไล่ อ้ายบ่หวังไล่ ลืมง่ายฟ้าบ่ผ่า หัวผีผู้ใหญ่ลีบ่เปิดมาน้อย โอ้ยนางลาแม่นบ่ลืม ให้น้องไล่ น้องไล่ลืมอ้าย ให้น้องไล่ลืมอ้ายบ่หวังไล่ ลืมง่ายฟ้าบ่ผ่า ต้นขามสารคามในบ้านน้องบ่ห่างบ่วางอ้าย ให้แก่ไผให้น้องไล่ น้องไล่ลืมอ้าย ให้น้องไล่ลืมอ้ายบ่หวังไล่ ลืมหลีก โอ้ยน้ำขี้สีกนี่บ่หอมจังแก้ม โอ้ยนางลาแม่นบ่ลืม โอ้ยนั่นละนา นานวลนา ละนานานวลนา หอมดอกมะลาจะบานเอ่ย หอมดอกมะลาจะบานเอ่ย
เอ๊ะ สวดๆ นางรำจากดงหลวงอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ขอเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมรำ
รวมนะคะ
รำรวมนะครับ รำรวมนะครับ
ค่ะ
ห้วย ห้วย รถ รถ
จะเป็นเพลงมนต์รักพระธาตุพนม แล้วก็ตามด้วยสาวแหล่บ้านนา
เข้ามาแน่รถอ่ะ
ค่ะ เรียนเชิญท่าน ผอ. อาวุโสนะคะ ท่านธินกร พลเยี่ยม คุณนายนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยท่านกำนัน